สวัสดีครับ วันนี้ เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้ ที่ 1.6 เรื่องอัตราส่วนต่อเนื่อง การหาอัตราส่วนต่อเนื่อง หรือเราเรียกว่า นะครับอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวน หรืออัตราส่วนต่อเนื่องหมายถึง การเปรียบเทียบของปริมาณสิ่งของตั้งแต่ 3 สิ่งขึ้นไป เขียน อยู่ในรูปของ A ต่อ B ต่อ C อ่านว่า A ต่อ B ต่อ C หรือมีความหมายว่า อัตราแสดงการเปรียบเทียบของสิ่งของกลุ่มที่ 1 ต่อกลุ่มที่ 2 เป็น A ต่อ B อัตราแสดงการเปรียบเทียบปริมาณสิ่งของกลุ่มที่ 1 ต่อกลุ่มที่ 3 เป็น A ต่อ C อัตราแสดงการเปรียบเทียบสิ่งของกลุ่มที่ 2 ต่อกลุ่มที่ 3 เป็น B ต่อ C นะครับ ทีนี้หลักการเขียนอัตราส่วนต่อเนื่อง บอกว่าเมื่อกำหนดอัตราส่วนของจำนวน 2 จำนวนหรือมากกว่า นะครับ สามารถเขียนอัตราส่วนต่อเนื่องได้ดังนี้ ตัวอย่าง A ต่อ B เท่ากับ3ต่อ4แล้ว B ต่อ C เท่ากับ4ต่อ7จงหา A ต่อ B ต่อ C วิธีทำ A ต่อ B เท่ากับ B ต่อ C แล้วเรามาดูกันนะครับแทนค่า A ด้วย3 B ด้วย4เท่ากับ B ต่อ C ก็คือ4ต่อ7นะครับสังเกตให้ดีนะครับค่าของ B นะครับถ้านักเรียนสังเกตดีๆแล้วค่าของ B เนี่ยถ้ามันเท่ากันแล้วสามารถเอามารวมกันได้เลยนะครับเป็น A ต่อ B ต่อ C เท่ากับ3ต่อ4ต่อ7เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้ทันทีแล้วครับว่า ค่าของ A ต่อ B ต่อ C มีค่าเท่ากับ3ต่อ4ต่อ7นะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า A ต่อ B เท่ากับ2ต่อ3แล้ว B ต่อ C เท่ากับ9ต่อ8จงหา A ต่อ B ต่อ C วิธีทำ A ต่อ B เท่ากับ B ต่อ C แทนค่าของ A ต่อ B ด้วย2ต่อ3และแทนค่าของ B ต่อ C ด้วย9ต่อ8ให้นักเรียนสังเกตเหมือนเดิมครับค่าของ B ไม่เท่ากันเห็นไหมครับ ในเมื่อค่าไม่เท่ากันแล้วเนี่ยครับให้หาคอรนอ ของ3และ9เพราะฉะนั้นคอรนอของ3และ9คือ9นะครับ ทีนี้เรามาดูกันบอกว่า เมื่อเราหาคอรนอได้แล้วนะครับเราก็ต้องเอา ตัวที่เป็นตัว b คือเลข3เห็นไหมครับ3คูณอะไรได้9เพราะฉะนั้นก็นำ3มาคูณฝั่งด้านซ้าย นะครับจะมีค่าเท่ากับฝั่งด้านขวาแล้วเพราะฉะนั้น เมื่อนำ3มาคูณ2ได้6แล้วนำ3ไปคูณ3ได้9นะครับเพราะฉะนั้น a ต่อ b ก็เป็น6ต่อ9เท่ากับ b ต่อ c คือ9ต่อ8ตอบได้แล้วนะครับว่า a ต่อ b ต่อ c เท่ากับ6ต่อ9ต่อ8เพราะฉะนั้นตอบเรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า ถ้า a ต่อ b เท่ากับ4ต่อ6แล้ว b ต่อ c เท่ากับ3ต่อ5จงหา a ต่อ b ต่อ c วิธีทำนะครับเหมือนเดิม a ต่อ b เท่ากับ b ต่อ c แทนค่าของ a ต่อ b และ b ต่อ c ลงไปนะครับก็จะได้4ต่อ6เท่ากับ3ต่อ5เสร็จแล้วสังเกตครับตัว b ไม่เท่ากัน ให้หาคอรนอ ของ6และ3เพราะฉะนั้นคอรนอเท่ากับ6นะครับ เราก็เลยนำ2เนี่ยครับมาคูณฝั่งทางด้านซ้าย ก็จะมีค่าเท่ากับ4ต่อ6เท่ากับ3คูณ2ต่อ5คูณ2นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็กลายเป็น4ต่อ6เท่ากับ6ต่อ10แล้ว นะครับ a ต่อ b ต่อ c ก็จะได้4ต่อ6ต่อ10คำตอบของ a ต่อ b ต่อ c ก็จะกลายเป็น4ต่อ6ต่อ10นะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า a ต่อ b เท่ากับ2ต่อ3และ b ต่อ c เท่ากับ4ต่อ5แล้ว a ต่อ b ต่อ c นะครับจะมีค่าเท่ากับ a ต่อ b เท่ากับ b ต่อ c ทีนี้มาดูกันแทนค่าของ a ต่อ b ลงไปก็คือ2ต่อ3เท่ากับ4ต่อ5นะครับสังเกตให้ดี ทีนี้ว่าตัว b เนี่ยครับมันมีตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะนะครับก็เลยจับมันคูณไขว้กัน2ฝั่งได้เลยนะครับนั่นคือคอรนอของมันก็คือ12นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ เอา4มาคูณทางด้านซ้ายนะครับจะกลายเป็น2คูณ4ต่อ3คูณ4เท่ากับ4คูณ3นะครับต่อ5คูณ3ก็จะมีผลลัพธ์เท่ากับ8ต่อ12เท่ากับ12ต่อ15แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบออกมาก็คือ a ต่อ b ต่อ c เท่ากับ8ต่อ12ต่อ15นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมา บอกว่า a ต่อ b เท่ากับ5ต่อ6และ b ต่อ c เท่ากับ8ต่อ7แล้ว จงหา a ต่อ b ต่อ c สังเกตให้ดีนะครับข้อนี้ ตัวเลขเป็นจำนวนคู่ต้องหาคอรนอออกมาก่อนนะครับ จะได้ a ต่อ b เท่ากับ b ต่อ c แทนค่าลงไปเป็น5ต่อ6เท่ากับ8ต่อ7แล้ว คอรนอของ 6 และ 8 เนี่ยครับคือ 24 สังเกตให้ดีนะครับ ห้ามจับคูณไขว้นะตัวเลขมันจะเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะรู้ว่าถ้าคอรนอคือ 24 แล้วเอา 6 ไปหารด้วย 24 เอา 24 หารด้วย 6 จะมีค่าเท่ากับ 4 นะครับเพราะฉะนั้นเอา 4 มาคูณฝั่งซ้าย แล้วก็เอา 3 ไปคูณฝั่งขวานะครับเราก็จะได้คำตอบออกมาคือ4คูณ4ต่อ6คูณ4เท่ากับ8คูณ3ต่อ7คูณ3นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ของตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า16ต่อ24เท่ากับ24ต่อ21แล้วคำตอบของ A ต่อ B ต่อ C เท่ากับ16ต่อ24ต่อ21นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D มีอัตราส่วนความยาวของด้านดังนี้ A ต่อ B เท่ากับ B ต่อ C เป็น3ต่อ4และ B ต่อ C นะครับ BC ความยาวของ BC ต่อ CD เป็น2ต่อ3และความยาวของ AD ต่อ CD เป็น1ต่อ3จงหา A ความยาวของ AB ต่อ BC เท่ากับ BC ต่อ CD และ หาความยาวของ CD ต่อ BC ต่อ CD นะครับ ก็จะเท่ากับความยาวของ AB ต่อด้วย CD นะครับทีนี้มาดูวิธีทำ เราสังเกตก่อนเราสร้างรูปขึ้นมาความยาวของรูปสี่เหลี่ยมจะเป็นดังนี้นะครับ วิธีทำความยาวของ AB ต่อ BC เท่ากับความยาวของ BC ต่อ CD เมื่อ นักเรียนแทนค่าได้แล้วนะครับนักเรียนเอาความยาวของด้านมาใส่ ก็จะกลายเป็น3ต่อ4เท่ากับ2ต่อ3แล้วนะครับสังเกตตัวที่ติดกันเห็นไหม คอรนอของ4และ2นั่นคือ4นะครับเราก็เลยนำ2มาคูณทางฝั่งด้านขวาเท่านั้นนะครับด้านซ้ายเป็น4อยู่แล้วก็กลายเป็น3ต่อ4เท่ากับ2คูณ2ต่อด้วย3คูณ2ก็จะได้ค่าออกมานะครับ เป็น3ต่อ4เท่ากับ4ต่อ6แล้วสรุปได้ว่าความยาวของด้าน AB ต่อ BC ต่อ CD เท่ากับ3ต่อ4ต่อ6นั่นเองครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า อายุของต่ายต่ออายุของต้นเป็น4ต่อ5อายุของต้นต่ออายุของต้อมเป็น3ต่อ4จงหาอัตราของอายุของต่ายต่อต้นต่อต้อมนะครับวิธีทำ อายุของต่ายต่ออายุของต้น เท่ากับอายุของต้นต่ออายุของต้อม แทนค่าลงไปก็คือ4ต่อ5เท่ากับ3ต่อ4นะครับ สังเกต5กับ3เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่นะครับ ให้นำ3ไปคูณทางด้านซ้าย แล้วก็ให้นำ5เนี่ยครับมาคูณทางด้านขวาแทนนะครับ มันจะง่ายขึ้น มันก็จะได้เท่ากับ4คูณ3ต่อ5คูณ3เท่ากับ3คูณ5ต่อ4คูณ5นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ12ต่อ15เท่ากับ15ต่อ20แล้ว อายุของต่ายต่ออายุของต้นต่ออายุของต้อมเป็น12ต่อ15ต่อ20นะครับ สรุปได้ว่าอายุของ คนทั้ง3เป็น12